พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะ พบกับช่องป้าจอยเกษตร 5G คือเก่าค่ะพี่น้องคะ ในคลิปนี้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนพาพี่น้องของเฮามาดูการปลูกกะหล่ำปลี คือในช่วงเนี่ยกะหล่ำปลีสามารถปลูกได้แล้วนะคะ เหมาะเลยค่ะพี่น้องคะ ฤดูปลายฝนต้นหนาวกะหล่ำปลีเฮาจะห่อดีมากๆเลย สำหรับทุกพื้นที่ปลูกได้แล้วก็สร้างเงินให้ครอบครัวของเฮาไร่ละ 100,000 บาทเลยทีเดียว ข่าวๆนี้เป็นข่าวๆของชาวจังหวัดโคราช ปลูกกะหล่ำปลีขายกัน นำเงินมาสู่ครอบครัวของเฮาเป็นพืชอายุสั้นนะคะ อีกหนึ่งอาชีพที่ป้าจอยเกษตร 5G อยากให้พี่ๆน้องๆของเฮาได้ทำกัน เพราะว่ากะหล่ำปลีเป็นพืชที่ปลูกง่าย แล้วก็ห่อไวได้เงินเร็วนำ ทันใช้ซ้ำพี่น้อง ในช่วงที่ราคามันสำปะหลังกับราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตกต่ำ เราต้องหันมาปลูกกะหล่ำปลีค่ะทุกคน เดี๋ยวเฮาไปฟังรายละเอียดนำกันค่ะ ชาวเกษตรกรตอนนี้ก็เริ่มปรับเปลี่ยนวิถีการปลูกพืชจากการทำเกษตรแบบเชิงเดี่ยว ปลูกมันสำปะหลังหรืออ้อย หันมาปลูกพืชอายุสั้น อย่างเช่นกะหล่ำปลีกันเป็นจำนวนมากแล้วนะคะ หลังที่มีผู้ทดลองปลูกแล้วได้ผลค่ะพี่น้องคะ และยังมีตลาดใกล้บ้าน อย่างตลาดที่เฮาไปขาย คือพ่อค้าคนกลางจะมารับของเฮาไปขายอยู่ที่ตลาดในตัวเมืองอีกที่หนึ่งนะคะ หรือเฮาจะปลูกขายเอง ขายตามตลาดนัดตลาดคลองถมก็ได้ แต่ว่ากะหล่ำของเฮาเนี่ย จะเป็นความต้องการทางที่สูงมากเลยพี่น้อง เพราะว่าซุมื้อนี้จะมีร้านเนื้อย่างเกาหลี พวกที่เป็นเนื้อย่าง พวกที่เป็นอาหารผัดๆทอดๆแบบเนี้ย ก็เป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่ประกอบอาหารได้หลายอย่างด้วยกันนะคะ แล้วก็มีเกษตรกรที่หันมาปลูกกะหล่ำปลีส่งจำหน่ายแทนการปลูกมันนะคะ แถมยังปลูกพืชอายุสั้นอีกหลายชนิดด้วยกัน เป็นการสร้างรายได้และพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวบ้านในพื้นที่ได้อย่างดีมากๆเลยค่ะพี่น้องคะ สำหรับผู้ที่มีพื้นที่น้อยเนาะ อย่างเช่น 4 ไร่ถึง 5 ไร่ด้วยกัน แต่ว่าพื้นที่นี่ต้องมีแหล่งน้ำนะพี่น้อง สามารถปลูกได้ทุกฤดูกาล แต่ว่าเหมาะที่สุดก็คือปลายฝนต้นหนาว ช่วงเดือน 1 พฤศจิกายนเนี่ย เฮาเพาะกล้าไว้เลย เฮาก็นำไปปลูกนะคะ อายุของกะหล่ำปลี การเก็บเกี่ยวจะอยู่ที่ 2 เดือนครึ่ง คือ 75 วัน ดีกว่าเฮาจะไปปลูกมันสำปะหลังประจำนะ ปกติแล้วมันสำปะหลังของเฮาเนี่ยจะได้รายได้อยู่ปีละหนึ่งครั้ง แต่ได้ใช้เงินนานนะพี่น้อง แต่ว่ามันสำปะหลังสำหรับผู้ที่มีพื้นที่เยอะ อย่าง 50 ไร่ถึง 100 ไร่เนี่ย เฮาก็แบ่งพื้นที่ไว้ถ้าปลูกกะหล่ำปลีประมาณจัก 2 ไร่ก็ได้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าต้องหาตลาดนะคะ ต้องหาแหล่งรับซื้อ ให้ได้ก่อนจึงค่อยปลูกนะคะ ช่วงนี้ราคามันสำปะหลังผันผวน อีกทั้งต้นทุนการเพาะปลูกก็เริ่มที่จะแพงขึ้น การใช้จ่ายในการปลูกมันสำปะหลังนี่ก็สูงขึ้นเด้พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นค่าแรงงาน ค่าทอยไปขายในโรงแป้ง แล้วก็ค่าไถ ค่าปลูก มีหมดทุกอย่างเลย ลงทุนสูงมากๆ ก็คือปลูกมันสำปะหลัง แต่ว่าปลูกกะหล่ำปลีของเฮาเนี่ย เฮาได้ส่วนที่ไปขายเนี่ย กิโลละ 8 บาท เขาจะกรอกเป็นถุง ถุงละ 80 หรือถุงละ 100 ถึง 150 บาทก็มีคือกันนะพี่น้อง ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับช่วงการตลาดของเฮา ถ้าเกิดของล้นตลาดก็ต้องลดลงมาตามส่วน ถ้าเกิดสินค้าบ่มีเนี่ย ขึ้นพุ่งเลย ถุงละ 150 นี่ก็ถือว่าเกษตรกรของเฮาอยู่ได้นะคะ ทุกมื้อนี้ป้าจอยอยากจะแนะนำให้พี่น้องของเฮาหันมาปลูกพืชผักสวนครัว ลงทุนเจาะน้ำบาดาลนะคะ ทำให้น้ำของเฮาเนี่ยมีตลอดทั้งปีเลย หันมาปลูกพืชอายุสั้น ปลูกทดแทน เพราะเก็บเกี่ยวได้เร็วนะคะ ได้เงินไวพร้อมค่ะพี่น้อง อีกทั้งยังมีตลาดรับซื้ออยู่ใกล้บ้าน บ่ต้องลงทุนขนมาส่งมากนักนะคะ ต้องหาตลาดให้ได้ค่ะพี่น้อง พี่น้องของเฮาหันมาปลูกกะหล่ำปลีส่งขาย ใช้ระยะเวลาในการปลูกแค่ 2 เดือนครึ่งเท่านั้น จากสภาพอากาศตอนนี้เย็นสบายเลยค่ะพี่น้อง ทำให้กะหล่ำปลีของเฮาเจริญเติบโตได้ดี ก็คือช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ยเริ่มปลูกแล้ว ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ให้เฮาวางพื้นฐานในการปลูกกะหล่ำนะคะ ให้ได้รับผลผลิตช่วงปีใหม่พอดีพอดี เพราะว่าปีใหม่เนี่ยพืชผักเฮาจะขายดีทุกอย่างเลยค่ะพี่น้อง ราคาที่น่าพอใจนะคะ จากเกษตรกรของเฮาจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 8 ถึง 10 บาท ที่หน้าสวนนะพี่น้อง ราคาที่คุ้มต้นทุนจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 6 ถึง 7 บาท ถ้าหากช่วงไหนราคาดีจะพุ่งถึงกิโลกรัมละ 15 บาท ดังที่เว้าไปแล้วนะคะ ถ้าหากว่าพี่น้องเจาะน้ำบาดาลเนี่ย เฮาจะมีทางเลือกเยอะแยะมากมาย สามารถปลูกข้าวโพดข้าวเหนียว ข้าวโพดหวาน หรือพวกกะหล่ำปลี แตงกวาแบบเนี้ย เกษตรกรจะมีทางเลือกที่จะปลูกพืชชนิดอื่นๆ ทดแทน เพราะการปลูกมันสำปะหลังและอ้อยนั้นต้องใช้ระยะเวลาเกือบ 1 ปีเลยทีเดียว จึงจะเก็บเกี่ยวและราคาบ่แน่นอนนำค่ะพี่น้องคะ ต้นทุนการปลูกมันสำปะหลังก็สูงมากๆ เลย เพราะฉะนั้นมันสำปะหลังตอนนี้ราคาผันผวน พี่น้องของเฮาสามารถนำมาปลูกกะหล่ำปลีเพื่อจำหน่ายในท้องถิ่นได้นะคะ ปกติแล้วจะมีพ่อค้าคนกลางมาปลูกเด้อพี่น้อง ถ้าเกิดอยู่หน้าสวนกิโลกรัมละ 6 บาทถึง 7 บาทเนี่ย ตกลงถุงละ 60 ถึง 70 บาทนี่ พี่น้องของเฮาก็อยู่ได้นะคะ อยู่ได้แบบสบายๆ เลย บางพื้นที่ปลูกได้ไร่ละเป็นแสนก็มีนะพี่น้อง บ่แม่นธรรมดานะ เพราะว่าส่วนมากที่ปลูกกะหล่ำปลีเนี่ยก็คือชาวโคราช แถวจังหวัดนครราชสีมา โคราชอะ อันเดียวกันเนาะพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างที่ทางภาคเหนือ เขาจะนิยมปลูกกัน เพราะว่าสภาพอากาศทางภาคเหนือจะหนาวเย็น กะหล่ำมักหนาวเย็นเด้อพี่น้อง เพราะฉะนั้นการปลูกกะหล่ำต้องปลูกช่วงปลายฝนต้นหนาวดีที่สุดนะคะ สำหรับอยู่ภาคอีสานของเฮาก็ปลูกได้เช่นเดียวกันนะคะ เฮาก็ ถ้าเกิดว่าเฮาปลูกบ่หลาย อย่างเช่น 2 งานแบบนี้ เฮาก็สามารถไปขายนำบ้านเองก็ได้นะคะ ตัดส่งพ่อค้าคนกลางก็ได้คือกันนะคะ สำหรับอาชีพเกษตรกรของเฮาเนี่ย เป็นเงินยาวนาน กว่าจะได้ใช้เงินก็ใช้เวลาอยู่นานพอสมควรค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดเฮาหันมาปลูกกะหล่ำเนี่ย เฮาจะได้ใช้เงินอยู่สักประมาณ 2 เดือนครึ่ง เฮาก็ได้ใช้เงินแล้ว ก็ถือว่าเป็นพืชอายุสั้นนะพี่น้อง ถ้าเกิดเฮาปลูกมันสำปะหลังนี่ปีละหนึ่งครั้ง ราคามันสำปะหลังตอนนี้นะพี่น้องอยู่ที่กิโลกรัมละ 2 บาทกว่าๆ เท่านั้นเองนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์แป้งนำ แต่สำหรับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ราคาตกต่ำคือกัน ช่วงนี้ราคาตกต่ำทุกอย่างเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเป็นนำเศรษฐกิจหรือเปล่า ตัวนี้เฮาก็บ่ฮู้เนาะ ทีนี้เฮาหันมาลองผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน ปลูกพืชอายุสั้นดูนะคะ จะทำให้ชีวิตของการเป็นเกษตรกรที่ยั่งยืน และก็เกษตรทำเงิน เฮาต้องคิดผันผวน คิดแปรผันที่จะมาปลูกค่ะพี่น้องคะ ลักษณะนี้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเลย ถ้าเกิดเฮาจมปักอยู่กับมันสำปะหลังเนี่ย บ่มีทางรอดเลยพี่น้อง แต่ว่าถ้าเกิดพื้นที่เฮาหลาย เฮาก็ปลูกคือเก่าเนาะ ถึงแม้ว่าราคาจะถูก เราก็ต้องปลูกเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะพี่น้องคะ ป้าจอยเกษตร 5G ขอลาพี่และน้องไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ